อยู่ชั้นประถมอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองนะครับ วันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องออสโมซิสนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะมี โหลแก้ว หรือภาชนะใดๆก็ตาม ไข่ น้ำส้มสายชูนะครับ โดยขั้นแรกนะครับ เราจะนำไข่ลงไปใน โหลแก้วนะครับ ไปนะครับ แล้วก็จะนำน้ำส้มสายชูนะครับ เทลงไปนะครับ เนื่องเนื่องจาก เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้เป็นเวลาสองวันนะครับ แล้วมาดูกันซิว่าจะมีลักษณะรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีฟองอากาศขึ้นตามขอบของเปลือกไข่นะครับ เนื่องจากน้ำส้มสายชูมีฤทธิ์มีกรด จะกัดกร่อนไข่เปลือกของไข่นะครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายประพลวิมลนะครับ อยู่ชั้นม .หนึ่งทับสอง จะมาทำการทดลองเรื่องออสโมซิสต่อนะครับ นี่ครับ เราก็จะเริ่มนำไข่ขึ้นมาจากโหลภาชนะนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในครั้งนี้นะครับ จะมีโหลแก้ว แล้วก็น้ำส้มเอ่อแล้วก็ น้ำเชื่อมนะครับ เพิ่มมานะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะของไข่นะครับ มีตะกอนของเปลือกไข่นะครับ แล้วก็ลักษณะของไข่จะมีความโปร่งแสงขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเด้งดึงเด้งดึงไปมานะครับ หลังจากนำไข่ลงไปในโหลแก้วเสร็จนะครับ ก็จะนำน้ำเชื่อมนะครับ เทตามลงไปนะครับ จะเห็นได้ว่าโหลแก้วก่อนหน้านี้ครับมีตะกอนของเปลือกไข่นะครับ เนื่องจากน้ำสายชูมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ จึงกัดเปลือกไข่นะครับ เรา จะ ทิ้งไว้เป็นเวลาอีกหนึ่งวันนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายปลพล มินมนนะครับ อยู่ชั้นม หนึ่งทับสองนะครับ วันนี้จะมาต่อเรื่องออสโมซิสนะครับสำหรับวันนี้ หลังจากการนำไข่ลงไปแช่น้ำเชื่อมนะครับ วันนี้จะมา นำไข่ลงไปใน น้ำซึ่งมีสีนะครับผสมอาหารอยู่ นะครับ ก็ จะใส่ถุงมือแล้วก็จะนำไข่ขึ้นมานะครับ เนื่องจาก น้ำเชื่อมได้ดึงความได้ดึงน้ำออกไปจาก ไข่ทำให้ไข่มีลักษณะที่เหี่ยวลง แล้วก็มีลักษณะที่ใสขึ้นด้วยครับ แล้วเราก็จะทิ้งไว้นะครับ อีกเป็นเวลาอีกหนึ่งวันนะครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายปลพล มินมนนะครับ อยู่ชั้นม หนึ่งทับสองนะครับ ก็จะมาทำการทดลองเรื่องออสโมซิสต่อนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำซึ่ง มี ไข่อยู่นะครับ เราก็จะเริ่มนำไข่ขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เอ่อ ภายในวันนี้ครับ มีไข่แตกเป็นหนึ่งใบครับ นี่ครับ จะเห็นว่าลักษณะของไข่มีสีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ ไข่จะมีลักษณะเป็นสีน้ำเงินนะครับ เนื่องจาก ที่เลือกผ่านนะครับ ได้นำน้ำเข้าไปในไข่นะครับ และน้ำที่เราใช้นะครับ เป็นน้ำที่ผสมสีน้ำเงินครับ ไข่จึงมีสีน้ำเงินนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ของการทดลองนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ